กิมซุนหมูปิ้งประเทศไทย ไม้ใหญ่เนื้อเยอะ หมูเนื้อนุ่มนุ่มทำเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักก็ได้ด้วยง่ายๆกับเรากิมซุนหมูปิ้งประเทศไทย สำหรับผู้ที่ต้องการหาอาชีพนะครับ จะเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลัก หรือจะเป็นตัวแทนจำหน่าย ขายกันง่ายๆ ขายกันสบายๆนะครับ ขายเช้าสักเก้าโมงเราก็เก็บร้าน เสร็จกลับบ้านพักผ่อน นอนหลับสักตื่นหนึ่งเก็บมา ตื่นมา ก็
อ่ะยืนยืนตำแหน่งเดิมครับ
ทำเตรียมตัวไปขายต่อก็สบายๆไปตอนเย็นแล้วก็ได้สตังค์เพิ่มเติมอีกนะครับ เราขายสองเวลา เช้ากับเย็นกำไรเวลาละห้าร้อยบาทสองเวลาก็พันหนึ่งละ
อ่ะเดี๋ยวหันมาหาผมนะเออถือถือไอ้นี่โชว์ไว้
สบายสบายเดือนละสามหมื่น
อ่ะหันมาอย่างงี้
ทำกัน ง่ายๆทำกันสบายสบาย กับกิมซุนหมูปิ้งประเทศไทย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 
อ่ะใช้ได้ ใส่ไปห้าไม้แล้วเอาข้าวเหนียวสองที่ไปกิน